เขาอาจเป็นผู้ชายที่มีอาการบีบบังคับอย่างรุนแรงที่สุด มื้อค่ำต้องจัดเรียงให้เรียบร้อยกิน แม้กระทั่งตอนฆ่าคน ถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะตายแล้ว เขายังต้องบังคับตัวเองให้ยิงที่หัว คุณคิดว่าเขาคือมือสังหารมืออาชีพ จริงๆ แล้วเขาเป็นนักบัญชี เขามักจะอยู่ในสำนักงานเล็กขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร ช่วยผู้สูงอายุหาวิธีประหยัดเงิน ในชีวิตประจำวันไม่มีงานอดิเรกมากนัก มีเวลาว่างก็จะไปฟาร์มของผู้สูงอายุเล่นยิงปืน เพราะที่นั่นมันคือฟาร์มขนาดใหญ่ที่สุด ที่ทำให้เขาสามารถใช้ปืนซุ่มยิงของเบรตได้อย่างอิสระ และเขายิงแตงโมที่อยู่ระยะ หนึ่ง กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ ทักษะการยิงที่แม่นยำทำให้ผู้สูงอายุในฟาร์มตกตะลึง ตอนกลางคืน นักบัญชีชื่อคริสคนนี้ มักจะหลบเข้าไปในห้องนอน เปิดเพลงเฮฟวีเมทัลและเสียงปืน ในสภาพแวดล้อมที่เสียงดัง ใช้ไม้ทุบขาของตัวเอง ด้วยความเจ็บปวดและความกระตุ้นนี้ เพื่อรักษาอาการออทิสติกของตนเอง ท่ามกลางเสียงดนตรีที่กระตือรือร้น เขากลับไปสู่วัยเด็กอีกครั้ง ตั้งแต่ยังเล็กที่มีอาการออทิสติกอย่างรุนแรง เขาถูกพาไปเรียนที่โรงเรียนพิเศษกับน้องชาย แม่ได้คิดที่จะทิ้งเขาเป็นภาระที่โรงเรียนโดยตรง แต่พ่อของฉันซึ่งเป็นทหารไม่ยอมทำเช่นนี้ เขาไม่ต้องการที่จะทิ้งลูกของเขา และอาการของคริสตัวน้อยก็ร้ายแรงมากจริงๆ เพราะหาชิ้นส่วนปริศนาไม่เจอ เขาเริ่มตะโกนอย่างกังวล จนสาวน้อยออทิสติกอยู่ข้างๆ หยิบชิ้นส่วนและมอบให้กับเขา คริสหยุดตะโกน งานชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายของปริศนา และคริสยังแสดงความสามารถอันน่าทึ่งอีกด้วย เพราะปริศนาที่ซับซ้อนเช่นนี้ เขาทำแบบย้อนกลับจริงๆ แต่ถึงแม้จะเป็นอัจฉริยะก็ตาม แม่ของเขายังคงทนไม่ไหว และทิ้งทั้งสามบิดาและบุตร ทิ้งพวกเขาไว้ นี่สำหรับคริส เป็นความทรงจำอันเจ็บปวดที่ไม่มีวันลบเลือน ยกเว้นบ้านและที่ทำงาน คริสมีฐานลับจริงๆ ในโกดังให้เช่าส่วนตัว ซ่อนอยู่ในรถบ้านของเขา อาวีมีคลังแสงเล็กๆของเขา เงินที่เขาได้รับตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ถูกซ่อนอยู่ที่นี่เช่นกัน และบนเพดานรถม้ายังมีคู่อยู่ครับ ปรมาจารย์การวาดภาพแนวนามธรรมชาวอเมริกัน ผลงานชิ้นเอกของแจ็คสันพอลล็อก สาม สี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ภาพวาดนี้มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ทำไมตัวเล็ก นักบัญชีจะรวยขนาดนี้ได้ยังไง เพราะงานบัญชีปกติเป็นเพียงงานปกเท่านั้น คริสงานจริง ในความเป็นจริงพวกเขาเชี่ยวชาญในการฟอกเงินให้กับกลุ่มอันธพาล ทำบัญชีเท็จ ยิ่งงานมีอันตรายมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้น แต่แม่บ้านที่ช่วยคริสรับออเดอร์ออนไลน์ แต่ก็บอกเขาไป มีคนติดตามเขาเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่บ้าน พบเขาเป็นลูกค้าใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทนี้เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นสูงที่เชี่ยวชาญด้านระบบอัจฉริยะแบบบูรณาการ เพราะพวกเขาพบบัญชีโดยไม่ทราบสาเหตุ เงินหายไปเยอะมาก ดังนั้นหลังจากที่ได้มีการแนะนำตัวแล้ว เชิญคริสมาช่วยพวกเขาตรวจสอบบัญชี ซี เอฟ โอ พบกับคริส ถึงชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าฉัน จริงๆ แล้วฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เพราะทันทีที่คริสเปิดปาก เราจำเป็นต้องดูสมุดบัญชีของบริษัททั้งหมดในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา นี่อาจจะเป็นการประชุม คำนวณปริมาณงานของทีมงานภายในไม่กี่เดือน แต่คริสเป็นคนเดียว ผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน คิดว่าคริสเป็นคนโกหกคุยโว แต่เป็นน้องสาวของ ซี อี โอ ผู้บังคับบัญชาหญิง แต่ฉันสนใจคนนี้มาก เขาตอบรับคำขอของคริส ในเวลานี้เรมอนหัวหน้าแผนกอาชญากรรมทางการเงินได้ค้นพบสิ่งนั้น ในพิษร้ายแรงบางอย่าง ในข้อตกลงลับระหว่างนกฮูกกับแก๊งอาชญากร มีนักบัญชีลึกลับคนหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏตัว ช่วยให้พวกเขาต่อสู้และทำความสะอาดอาชญากรรมของพวกเขา และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ นักบัญชีคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ต้องกินผสมกับข้าวติดขอบมีด มีความสามารถที่ไม่ธรรมดา เพื่อจับผู้ค้ายารายและกลุ่มอาชญากรเหล่านี้ วิธีที่ดีที่สุดคือจับและรู้ก่อน ชื่อวงในทั้งหมด นักบัญชีเรมอน ความกล้าหาญ มีดีอลูกน้องหญิงที่มีความสามารถในการเลื่อนขั้นโดดเด่น ให้เขาพบคนนี้ วันรุ่งขึ้น คริสมาที่ห้องประชุมของบริษัทเทคโนโลยีอีกครั้ง มีกองกล่องที่มีบัญชีแยกประเภทอยู่ที่นี่แล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งนอนหลับอยู่ในห้องประชุม เชคอน คริสพยายามทำเสียงต่างๆ เพื่อปลุกเขาให้ตื่น สาวน้อยแต่หญิงสาวนอนหลับสนิทมาก ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ไม่มีทาง คริสทำได้เพียงกัดกระสุนแล้วเดินข้ามไป ปลุกหญิงสาวให้ตื่น ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อดาน่า เขาเป็นนักบัญชีตัวน้อยของบริษัทนี้ เมื่อคืน เธอเก็บบัญชีแยกประเภททั้งหมดไว้ตามลำพัง ปีของกรณีได้รับการจัดเรียงใหม่ นั่นคือเหตุผล เหตุผลที่เธอนอนที่นี่ทุกเช้า และเขายังค้นพบปัญหาเกี่ยวกับบัญชีของบริษัทอีกด้วย ดังนั้น ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินส่งเขาไปช่วยคริสเรื่องบัญชี แต่ฉันไม่ได้คาดหวัง ในฐานะคนรักคริสปฏิเสธโดยตรง เขาแค่อยากทำงานคนเดียว ดาน่าทำได้เพียงออกจากห้องประชุมด้วยความอับอาย คริสไปทำงานเถอะ เขาใช้ปากกาสีที่มีสีต่างกัน ในทุกผนังกระจกวาดตารางการเงินทุกปี ความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ ให้เขารีบเรียบเรียงและสรุปต่างๆ รายละเอียดและคำถาม ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาเพียงวันเดียว ฉันพบปัญหากับบริษัทนี้ คราวนี้ดาน่ากลับมาอีกครั้ง คริสบอกดาน่าอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับการค้นพบของเขา ปรากฏว่าภายในบริษัท มีคนจงใจตัดกำไรจำนวนมาก ฉันโอนเงินนี้ให้กับบริษัทภายนอก ในเวลานี้ผู้บังคับบัญชาหญิงก็เข้ามา เขามองดูตัวเลขบนผนังด้วยความประหลาดใจ เขารู้ว่าเขามีคนที่ใช่ คริสบอกเขา เงินทุนของบริษัทจำนวน หกสิบ ล้านหยวนไหลออกมา นี่ไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย ผู้บังคับบัญชาหญิงต้องการทราบว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ แต่งานบัญชีของคริสยังไม่จบสิ้น เขาสัญญาว่าจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาหญิงทราบ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ในขณะที่ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินเตรียมเข้านอน ฉันได้ยินอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวลงมาชั้นล่าง เขาลงมาชั้นล่างและพบว่ามีคนแปลกหน้านั่งอยู่ชั้นล่าง ปรากฏว่ามีคนอยู่ที่นี่ เขาเป็นทหารรับจ้างที่เชี่ยวชาญในการทำงานสกปรกของผู้อื่น ผู้นำทีม ดูเหมือนมีคนอยากให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน หายไปจากโลกนี้ ผู้นำไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ใช้คำพูดที่สุภาพที่สุด พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่หนาวที่สุด เขาขอให้ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินฉีดเกาะเล็กเกาะน้อยเกินขนาดด้วยตัวเอง สู่ฆ่าตัวตายแบบนี้ ภรรยาของเขายังสามารถได้รับเงินชดเชยประกันจำนวนมากอีกด้วย ไม่เช่นนั้นจะต้องตายกันทั้งคู่ ซี เอฟ โอ ทำได้เพียงตัดสินใจเท่านั้น คริสเช้ามาทำงานในบริษัทในวันรุ่งขึ้น แต่เขาพบว่าทำความสะอาด ขัดรายงานที่เขาแขวนอยู่บนผนังกระจก เขาแค่อยากจะหยุดเขา ทันใดนั้นประธานก็ปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้ เขาบอกคริสอย่างเสียใจ ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินคาร์คาดเมื่อคืนนี้ หากตรวจสอบแล้วทำให้เพื่อนเสียชีวิต แล้วสิ่งนี้จะหยุดได้ คริสอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่ประธานาธิบดีไม่ต้องการพบเขาอีกอีกต่อไป ดูเหมือนว่าเป็นผู้กระทำผิดทั้งหมดนี้เช่นเดียวกับคริสคริสเป็นโรคซึมเศร้าเพราะงานยังไม่เสร็จเขามีความหลงใหลอยู่เสมอนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้สมบูรณ์คริสกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจคราวนี้เขาเปิดเพลงดังกว่าที่เคยเขาผลักอย่างแรงและจับแท่งไม้ไว้แต่ยังหยุดความหงุดหงิดวุ่นวายในใจไม่ได้เขาไม่อยากเป็นเหมือนตอนเด็กๆตะโกนสิ่งเล็กน้อยคลั่งไคล้อย่างยิ่งแต่ครั้งนี้ฉันดูเหมือนจะไม่สามารถกลั้นมันไว้ได้เขากระทั่งตีขาอย่างแรงด้วยไม้จนไม้เท้าหักไปหนึ่งนัดความวิตกกังวลของเขาดีขึ้นหลังจากที่เขาระบายความโกรธใครจะคิดล่ะเป็นคนที่ดูสงบมากจะต้องถูกทรมานอย่างเจ็บปวดอยู่ข้างหลังฉันในเวลานี้เขานึกถึงวัยเด็กของเขาเพื่อให้ลูกชายสองคนของเขาแข็งแกร่งพ่อของเขาฉันจ้างโค้ชศิลปะการต่อสู้โดยเฉพาะสอนเด็กสองคนให้รู้จักศิลปะการต่อสู้เด็กทั้งสองถูกทุบตีจนจมูกช้ำและหน้าบวมพ่อของเขาก็ไม่ได้หยุดเช่นกันพ่อบอกคริสตัวน้อยเพื่อโจมตีศัตรูคุณต้องเรียนรู้ที่จะโจมตีจุดสำคัญของเขาแต่ฉันอยากจะสัมผัสถึงความสำคัญของใครสักคนพวกเขาเองก็จำเป็นต้องผลัดผิวหนังออกสองสามชั้นก่อนวันรุ่งขึ้นคริสขับรถไปที่ฟาร์มเพื่อเล่นปืนเขาไม่ได้สังเกตเห็นรถอย่างเงียบๆตามรถของเขาไปปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ทหารรับจ้างกลุ่มนั้นกำลังมุ่งเป้าไปที่คริสอยู่แล้วชายผู้แข็งแกร่งสองคนมาถึงบ้านของชายชราแล้วหนึ่งในนั้นคว้าหญิงชราอยากให้เขาล่อคริสมาหญิงชราถูกผลักออกไปนอกประตูเรียกชื่อคริสเสียงดังแต่คริสอยู่ไกลเกินไปไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นชายผู้แข็งแกร่งจึงขอให้หญิงชราเรียกดังขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง กลายเป็นคริสสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่เขาล็อกบ้านด้วยปืนไรเฟิลคนหัวล้านไม่กล้าออกไปข้างนอกจึงลักพาตัวคนสองคนออกจากบ้านไปพร้อมกันขึ้นรถแล้วอยากหนีเคอรี่มาค่ะรถที่ถูกสียิงกำลังสูบบุหรี่แล้วเขาก็รีบวิ่งกระโดดขึ้นไปบนรถดึงชายหัวล้านเข้าไปในช่องด้านหลังชายชราขับรถชนเบรกทั้งคริสและบอลถูกโยนไปหน้ารถหัวล้านดึงกริดออกมาแต่เขาไม่คู่ควรกับคริสเลยหลังจากนั้นไม่กี่รอบคริสรัดคอของเขาด้วยเข็มขัดคริสคิดว่าเป็นลูกค้าเก่าของเขาที่มาส่งคนไปฆ่าเขาแต่ชายผู้แข็งแกร่งก็หยิบไพ่ออกมาแสดงให้เขาดูมันกลายเป็นบัตรเข้าใช้งานของดาน่าปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่เพียงต้องการฆ่าเขาเท่านั้นฆ่าดาน่าด้วยดูเหมือนว่าเขาจะรู้ใครเขียนหนี้เสียภายในหกสิบล้านจะตายหลังจากที่คริสฆ่าคนหัวล้านและสองคนก็กลัวแล้วชายชราสองคนที่ตกตะลึงกล่าวสวัสดีแค่หันหลังกลับแล้วจากไปคริสขับรถไปจนสุดทางเขาจะไปช่วยดาน่าระหว่างทางได้ติดต่อกับแม่บ้านให้เขาลบข้อมูลปัจจุบันทั้งหมดของเขาทันทีข้อมูลและมอบตัวตนใหม่ให้กับเขาและที่อยู่ในเมืองอื่นช่วยเขาค้นหาที่อยู่ของดาน่าด้วยในเวลานี้ดาน่าเพิ่งจะกลับบ้านเขาไม่รู้ว่ามีคนเดินตามหลังเขาไปอย่างเงียบๆเขาเพิ่งเข้าไปในบ้านชายผู้แข็งแกร่งสองคนเข้ามาโดยไม่ได้ปิดประตูด้วยซ้ำอย่ามองส่วนสูงเล็กๆของดาน่าแต่พลังระเบิดเมื่อต่อต้านนั้นน่าทึ่งมากเขาหักศีรษะของชายคนหนึ่งฉันถือโอกาสวิ่งเข้าห้องน้ำไปและอีกด้านหนึ่งคริสมาถึงบ้านของดาน่าแล้วเขาเห็นนักฆ่าสองคนยืนอยู่ที่ทางเดินเขาจึงรีบวิ่งไป หลังจากเอาชนะศัตรูได้แล้ว คริสดึงปืนพกออกมาแล้วยิงเข้าที่ศีรษะ เขาได้รับการฝึกทหารจากพ่อตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ยิงอย่างเฉียบขาดและเฉียบคม โดนยิงที่หน้าอกสองนัดและที่ศีรษะหนึ่งนัด อย่าปล่อยให้ศัตรูมีโอกาสกบฏ คริสเข้าไปในบ้านพร้อมกับยิงหัว ในเวลานี้มีชายที่แข็งแกร่งอีกคนบุกเข้าไปในห้องน้ำแล้ว เขาหลบการโจมตีของคริส แต่เขาถูกคริสกระแทกพื้นสองหรือสามครั้ง ในที่สุดกระสุนจ่อที่ศีรษะก็ยุติการต่อสู้ เคอรี่ สีพาดาน่าไปยังฐานทัพลับของเขา ขณะที่เขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ดาน่าพบบางสิ่งที่น่าทึ่งในรถบ้าน มีคู่หนึ่งแขวนอยู่บนผนัง ผลงานแท้ของจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่เรนัว เขาเปิดอีกลิ้นชักหนึ่ง ข้างในมีทองคำแท่งทั้งหมด และในห้องกล้อง เต็มไปด้วยอาวุธปืนและกระสุนหลากหลายชนิด ดาน่าตกตะลึง เขาไม่รู้จักดวงตา ชายผู้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ มันคืออะไรบนโลกนี้ คริส มีเงินและอาวุธอยู่ในรถอาวี ฉันพาดาน่าไปที่โรงแรมหรูสำหรับเสมียนตัวน้อยที่น่าสงสารดาน่า เขาไม่สามารถอยู่ในโรงแรมแบบนี้ได้ และคริส แต่เขาพาเขาไปอยู่ห้องชุดที่ดีที่สุด ทั้งสองคนนั่งบนโซฟาและพูดคุยกัน เคอรี่ผู้ไม่เคยเปิดเผยความในใจให้ใครเห็น สิถามดาน่าจริงๆ พูดถึงประสบการณ์วัยเด็กที่น่าอับอายของเขา เขายังบอกดาน่าด้วย เขาเป็นออทิสติกและโรคย้ำคิดย้ำทำในระดับสูง มีปัญหาในการเข้าสังคมกับผู้อื่นตามปกติ ความลับเหล่านี้ที่ไม่สามารถบอกได้กำลังคุยกับดาน่า แต่มันเป็นธรรมชาติและสนุกสนานมาก บางทีดาน่าอาจทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และดาน่าก็ถามเคอรี่ด้วย สีพูดถึงอดีตของเขา จริงๆ แล้วสองคนนี้มีความคล้ายคลึงกันนิดหน่อย นั่นก็คือ พวกเขาทุกคนต้องการรวมตัวเองเข้ากับชีวิตของคนปกติ แค่เข้าไปใกล้ชิดกับดาน่าสาวน้อยมากขึ้นในขณะที่เราคุยกัน เมื่อฉันอยากจูบคริส คริส แต่ทันใดนั้นฉันก็นึกถึงข้อมูลสำคัญบางอย่าง เขารู้สึกว่าในบริษัทไฮเทค น่าจะมีคนเอาเงิน หกสิบ ล้านออกไป นำกลับมาลงทุนใหม่ในชื่อบริษัทอื่น รอบริษัทออกสู่สาธารณะ สามารถเพิ่มราคาหุ้นได้อย่างมาก โดยรู้ว่าเรื่องนี้อาจจะสืบได้ แต่ทำไมหัวหน้างานหญิงถึงยังต้องจ้าง คริสมาที่นี่เพื่อตรวจสอบบัญชี คริสตัดสินใจถามหัวหน้าหญิง ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องติดตามเรื่องนี้จนจบ หลังจากทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของเขาและดาน่า แต่เมื่อเขามาถึงหน้าประตูบ้านของหัวหน้าหญิงคนนั้น แต่กลับพบชายลึกลับคนหนึ่ง ออกมาจากบ้านหัวหน้าหญิงอย่างเงียบๆ บุคคลนี้คือหัวหน้าทีมทหารรับจ้าง คริสคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับผู้ชายคนนี้ เขาจึงเดินตามหลังไปอย่างสงบ แต่ดูเหมือนว่าผู้นำจะสังเกตเห็นว่ามีคนติดตามเขาอยู่ เขาหยิบปืนพกออกจากอ้อมแขนของเขา จู่ๆก็หันกลับมาและยิงปืนสองนัดเข้าทางคริส สองช็อตนี้ยังเร็วและแม่นยำอีกด้วย ถ้าคริสไม่หนีไปเร็วๆ นั่นจะแย่มาก รอจนเขาโผล่ขึ้นมาดู ผู้นำหายตัวไปในตอนกลางคืน จากนั้นคริสก็กลับไปที่บ้านของหัวหน้างานหญิง พบว่าผู้บังคับบัญชาหญิงเสียชีวิตแล้วและเป็นทุกข์ ดูเหมือนว่าชายผู้กล้าหาญจะทำสิ่งทั้งหมด เหลือเพียงคนสุดท้าย นั่นคือประธานบริษัทในเวลาเดียวกัน ได้ผ่านสื่อและข้อมูลต่างๆ นักสืบมีเดียที่สืบสวนนักบัญชีลึกลับ ในที่สุดก็พบเบาะแสบางอย่าง เขาพบสำนักงานบัญชีเล็กๆข้างซูเปอร์มาร์เก็ต นั่นคือสิ่งที่นักบัญชีละกลึบอยู่ และนักบัญชีคนนี้ก็ใช้ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้าน การฟอกเงินในร้านอาหารร้านทำเล็บและอื่นๆ รายได้ต่อปีมากกว่าหนึ่งล้าน และนักบัญชีคนนี้คือคริส เขารีบบอกหัวหน้าพันธมิตรเกี่ยวกับข่าวนี้ แต่ก็พบว่าน่าประหลาดเช่นกัน รายได้ต่อปีมากกว่าหนึ่งล้าน คริสบริจาคทุกอย่างให้กับโรงเรียน โรงเรียนที่เชี่ยวชาญด้านเด็กพิเศษ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดนักบัญชีลึกลับก็ถูกพบ เรมอนตัดสินใจพาเมเดียไปพบชายคนนี้ รอจนกว่าเมเดียจะจากไป เรมอนดูกังวล ดูเหมือนว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในใจของฉัน เช้าวันรุ่งขึ้น ดาน่ายังคงหลับอยู่บนโซฟา เขามองดูใบหน้าที่อ่อนเยาว์และไร้เดียงสาของดาน่า ย้อนกลับไปสู่ความทรงจำในวัยเยาว์ของฉัน หลังจากที่เขาถูกกลุ่มเด็กเลวที่โรงเรียนรังแก พ่อของเขาขับรถพาพี่น้องไปหาลูก วิธีการศึกษาของพ่อ ปล่อยให้เขาต่อสู้กลับด้วยตัวเอง เพราะหากเขาไม่กล้าขัดขืนในครั้งนี้ แล้วคุณจะถูกรังแกตลอดไป และคริสก็แตกต่างจากคนทั่วไป ถ้าคุณแตกต่างคุณจะทำให้คนอื่นกลัว คนเหล่านี้ก็จะไม่มีวันอยู่อย่างสันติกับเขา คริสลังเลอยู่นาน ในที่สุดก็ตัดสินใจได้แล้ว เดินไปหากลุ่มเด็กเลวเพียงลำพัง แต่พ่อของเขาจะไม่ปล่อยให้เขาถูกทุบตีเพียงลำพัง เขาโทรหาน้องชายอีกครั้งแล้วรีบไปช่วย ในปรัชญาของเขา ครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ นี่ก็เป็นพ่อด้วย ในที่สุดฉันจะสอนอะไรพี่น้องได้บ้าง คริสจำคำพูดของพ่อได้เสมอ ฉันแตกต่างจากคนอื่นๆ เพื่อตัวฉันเองและเพื่อดาน่า เขาจากไปอย่างเงียบๆ เขาก็จะทำงานให้เสร็จเรียบร้อย ในเวลานี้เรมอนได้พาคนจำนวนมากมาด้วยแล้ว ตรวจสอบที่อยู่ของคริสแล้ว ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ตรวจสอบ ฉันตกใจเมื่อตรวจสอบมัน ในป่าใกล้บ้าน ทั้งหมดมีการติดตั้งกล้องต่างๆ แม้กระทั่งหลังม่านในห้องนั่งเล่น นอกจากนี้ยังมีชุดปืน เอ็ม หนึ่งสามสี่ แกลลิงอีกด้วย ชนิดนี้อุทานได้ทุกนาที อาวุธอันทรงพลังพร้อมกระสุน หกพันห้าร้อย นัด ติดตั้งที่บ้าน ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะคิดได้ หลังจากที่ผู้สืบสวน เอฟ บี ไอ ทั้งหมดออกไปแล้ว เหลือเพียงเรมอนและมีเดียเท่านั้น ยังพักอยู่ที่บ้านของคริส ในเวลานี้ เรมอน ฉันเล่าเรื่องเมื่อสิบปีที่แล้วให้สื่อฟัง เรื่องของคริส ในช่วงหลายปีหลังจากที่คริสโตเป็นผู้ใหญ่ เขาและพ่อไปงานศพแม่ แม่ของฉันแต่งงานใหม่มาหลายปีแล้ว เขามีลูกสองคนกับคนอื่นด้วย คนแปลกหน้าสองคนในชุดทหาร จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นที่งานศพ ทำให้เกิดการคาดเดาของทุกคน มีคนในที่เกิดเหตุต้องการขอให้พวกเขาออกไป คริสที่ตื่นเต้นจนอดใจไม่ไหว เขาเริ่มต่อสู้กับผู้คนในจุดนั้น มีเสียงรบกวนมากเกินไป ตำรวจชักปืนพกของเขาออกมา พ่อรับกระสุนแทนลูก แต่กลับเสียชีวิตต่อหน้าเขา คริสถูกส่งเข้าคุก ในคุกเขาได้พบกับนักบัญชีเก่าคนหนึ่ง นักบัญชีเก่าคนนี้เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือพวกอันธพาลฟอกเงิน คริสชายผู้ชาญฉลาดมากตีกับชายชราได้สำเร็จ คนสองคนออกไปเที่ยวด้วยกันทุกวัน คริสออกจากร่างชายชรา เรียนรู้ความรู้ด้านบัญชีทั้งหมด และชายชราใส่ตัวเองด้วย ทรัพยากรลูกค้าแก๊งทั้งหมดถูกส่งมอบให้เขาแล้ว หลังจากที่ชายชราได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกเขาก็ถูกพวกอันธพาลจับตัวไป เพราะเจ้านายกลัวว่าเขาจะเปิดเผยประสบการณ์ของตัวเอง เขาจึงฆ่าชายชราอย่างโหดเหี้ยม คริสได้ยินข่าวร้าย ด้วยความโกรธเขาทำให้ผู้คุมได้รับบาดเจ็บหนีออกจากคุก บุคคลหนึ่งเพียงลำพังกวาดล้างพวกอันธพาล ล้างแค้นชายชรา และเรมอน ซึ่งบังเอิญเป็นผู้รับผิดชอบการสืบสวนคดีในขณะนั้น ได้ไปที่เกิดเหตุด้วย แต่เขาไม่คิดว่าคริสจะปล่อยเขาไป โดยไม่คาดคิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรมอน ฉันมักจะได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงลึกลับ เผยหลักฐานทางการเงินของกลุ่มอาชญากรต่างๆให้เขาทราบ สิบ ปีโดยไม่มีการหยุดชะงัก เรมอนรู้ สายนั้น อันที่จริงเป็นคนของคริสที่โทรมา และเรมอน เหตุผลที่ฉันบอกมีเดียเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เป็นเพราะเรมอนกำลังจะเกษียณในไม่ช้า เขาต้องการผู้สืบทอด ร่วมมือกับสำนักงานบัญชีลึกลับนั้นต่อไป ต่อสู้กับอาชญากรต่อไป และในเวลานี้เท่านั้น โทรศัพท์ดังขึ้นในห้อง เมเดียรับโทรศัพท์ เป็นแม่บ้านโทรมา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีเดีย กลายเป็นหุ้นส่วนใหม่อย่างเป็นทางการ และในวิลล่าสุดหรู ผู้นำทหารรับจ้าง วิลล่าแห่งนี้ได้รับการปกป้องอย่างระมัดระวัง ปรากฏว่านี่คือบ้านของประธานบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง เหตุที่พวกมันเป็นเหมือนนกที่หวาดกลัว เป็นเพราะนักบัญชีลึกลับคนนั้นกำลังมา แน่นอนว่าได้ยินเสียงปืนดังอยู่นอกบ้าน ทหารที่เฝ้าอยู่ด้านนอกถูกยิงที่ศีรษะ คริสมาแล้ว เขายังคงถือสีดำของเขาอยู่ ปืนไรเฟิลบาเรต เมื่อทหารโผล่หัวออกมาเพียงครึ่งเดียว เขายิงทุกคนด้วยนัดเดียวรวมถึงหน้าต่างกระจกด้วย เพื่อที่จะต่อสู้กลับ ผู้นำสั่งให้ทั้งสี่คนรีบออกไปพร้อมกัน ชายทั้งสองจึงขว้างระเบิดควันออกไปนอกประตู เตรียมพร้อมที่จะหมดไปพร้อมกันเมื่อควันลอยมาในอากาศ ทั้งสามคนที่รีบออกไปก็เริ่มถ่ายรูปกับคริส พวกเขาทั้งหมดถูกสังหารด้วยปืนไรเฟิล เอ็น เค สิบแปด ของคริส คริสบุกเข้าไปในวิลล่าจากชั้นสอง โดยไม่คาดคิดฉันก็เป็นฆาตกรกระโดดออกมาโจมตีเขาด้วยนัดเดียว แม้จะสวมเสื้อเกราะกันกระสุน แต่ช็อตนี้ยังเจ็บมาก นักฆ่าหลายคนถือโอกาสเข้ามาพยายามจะฆ่าคริส พวกเขาทั้งหมดได้รับการแก้ไขโดยคริสโดยใช้ทักษะการต่อสู้ระยะประชิด คริสเริ่มการต่อสู้อย่างใกล้ชิดกับชายที่แข็งแกร่ง ร่างกายได้รับบาดเจ็บ และเคอรี่ที่ร่างกายอ่อนล้า สีถูกชายที่แข็งแกร่งจับไว้ ชีวิตและความตาย คริสฉีกระเบิดออกจากร่างของคู่ต่อสู้ ยัดมันเข้าไปในเสื้อแขนของชายที่แข็งแกร่ง แล้วคลุมให้แน่น ฆ่าศัตรูอีกคน ในเวลานี้คริสมีแผลเป็นแล้ว หอบ เขาซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงและหายใจไม่ออก ขณะที่กำลังพันผ้าพันแผลอยู่ ขณะที่ฮัมเพลงอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เขาจะร้องเพลงมาเธอร์กูสตอนที่เขาหงุดหงิดตอนเป็นเด็ก เพลงกล่อมเด็กในเวลานี้กำลังนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ มือทั้งสองข้างกำลังตรวจสอบสถานการณ์การต่อสู้อย่างประหม่า ฉันได้ยินเสียงคนในภาพ ลุกขึ้นยืนทันที เขาติดตามเคอรี่จริงๆ เสียงของซีดังขึ้นพร้อมกัน ในเวลานี้ฆาตกรอีกคนออกมายิงคริส คริสอดไม่ได้ที่จะซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงอีกครั้ง จู่ๆผู้นำก็วิ่งออกไป เขารีบบอกคนของเขาให้หยุด แต่นักฆ่าที่ฆ่าหงเอี้ยนไปแล้วกลับไม่ฟังเลย ผู้นำของเขาสังหารคนของเขาเองคนหนึ่งด้วยนัดเดียว คริสไม่รู้ว่าทำไม จนหันกลับมาเห็นหน้าผู้นำชัดเจน ในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าผู้นำคือน้องชายของเขาซึ่งเขาไม่ได้เจอมาหลายปีแล้ว สิบปีหลังจากพี่น้องที่ต้องมาเจอกันในฉากแบบนี้ พี่ชายของฉันตื่นเต้นมากที่ได้พบคริส ตอนแรกเขามีความสุขแต่ต่อมาก็โกรธ เขากดมันลงบนหน้าอกของคริส ลองถามคริสดูสิ ทำไมคุณถึงพาพ่อไปงานศพแม่ เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นทอดทิ้งพวกเขาไปแล้ว พี่ชายของฉันรู้สึกถูกทยศ เขาไม่เข้าใจ ทำไมคริสไม่พาเขาไปด้วยล่ะ เพราะเขาไปหาพ่อของเขา บางทีเขาอาจจะไม่ตาย เขาเกิดจากความรักและความเกลียดชัง อารมณ์สะสมมานานหลายปี ในที่สุดก็โพล่งออกมาในเวลานี้ เขาโยนคริสลงด้วยความโกรธ คริสยอมให้น้องชายตีเขาโดยไม่ต้องตอบโต้ บางทีเขาอาจจะเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดอยู่ข้างใน สุดท้ายฉันก็ทนไม่ไหวแล้วจึงโยนเขาลงไปที่พื้น ในที่สุดทั้งสองคนก็หยุด ด้านหลังจอภาพ ประธานที่เห็นทั้งหมดนี้ก็ตกตะลึง เขาไม่รู้ว่าทำไมสิ่งต่างๆ ถึงเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ พี่น้องคริสสองคนนั่งคุยกัน ในที่สุดทั้งสองก็ปล่อยขอบเขตออกไป ทั้งสองก็ยังยิ้ม พวกเขาคือพี่น้องที่มีเลือดข้นกว่าน้ำ แต่ในขณะนั้นประธานก็หมดลง เขาเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนั้นผิดปกติ ฉันจึงถือโอกาสอธิบายให้คริสฟัง ฉันทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองเพื่อช่วย ผู้คนมากขึ้น แต่คริสจะเชื่อได้อย่างไร เรื่องไร้สาระที่จะฆ่าแม้แต่น้องสาวของตัวเอง เขาไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระกับเขา ยิงตรงไปหนึ่งนัด ไขชีวิตของคนร้ายหน้าซื่อใจคดคนนี้ ในที่สุดทุกอย่างก็ได้รับการแก้ไข คริสและน้องชายนัดพบกันอีกครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ในโรงเรียนพิเศษที่สวยงาม เด็กน้อยที่เพิ่งถูกพาเข้ามา เปิดประตูสู่ห้องลึกลับ เขาเห็นปริศนาจิ๊กซอว์ของมูฮัมหมัดอาลีแขวนอยู่บนผนัง นั่งอยู่ในห้องเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาในการสื่อสาร เขาพูดไม่ได้ แต่เขาสามารถใช้คอมพิวเตอร์ที่สุดยอดของเขาได้ จำลองการสื่อสารด้วยเสียงด้วยความรัก สวัสดีดรีมโบ๊ท ชาลีแชท มีรูปถ่ายโพสต์อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเขา ภาพถ่ายเป็นสิ่งสวยงามที่สุดที่เขาเล่นด้วยเมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก เพื่อนที่ดีจะถ่ายรูปหมู่ ดาน่าซ่อมแซมบ้านที่เสียหาย เขาได้รับพัสดุชิ้นใหญ่ เขาเปิดการสอบสวน เขารู้ว่ามันเป็นภาพวาดที่คริสมอบให้เขา แต่จู่ๆดาน่าก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเผลอฉีกมุมหนึ่งของภาพวาดออก กลายเป็นที่ซ่อนอยู่ด้านล่างคือชื่อมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ วาดนี่คือเคอรี่ ของขวัญให้กับเขาและนักบัญชีตัวน้อยคนนั้น จากนั้นขับรถอาวีของเขา ขับรถอยู่บนถนน มุ่งหน้าสู่การเดินทางครั้งต่อไปที่น่าตื่นเต้นและไม่รู้จัก